ไม่ควรที่จะเปลี่ยนแปลงใครโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ชีวิตนี้อย่าคิดไปเปลี่ยนแปลงใคร คนที่ฉลาดคือคนที่จะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น ให้เป็นไปตามที่สิ่งที่ตัวเราเองต้องการ ส่วนคนที่ฉลาดเขาจะรู้จริงว่าใครที่เป็นคนดีและมีความสามารถ ใครที่เราพอที่จะร่วมมือและร่วมกันทำงานได้อย่างดี คนที่ไม่โอเค เขาก็จะพยายามไม่ไปยุ่ง ไม่ไปข้องเกี่ยว และไม่ไปสอนอะไรให้ทางนั้น เพราะว่าคนนั้นน่ะผ่านอะไรมาแล้วหลายสิบปี เป็นระยะเวลานาน แต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่ดี สังคมที่ดี บุคคลที่ดีที่อยู่รอบข้างเขา ไม่สามารถหล่อหลอมหรือเปลี่ยนแปลงเขาไปในทางที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่ควรที่จะเสียเวลาไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขา ลองดูนะครับว่าเราควรที่จะอยู่กับคนที่เราพอร่วมมือไปได้ และร่วมทำงานได้อย่างมีความสุขนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ดีที่สุด และเราเองจะไม่เสียเวลากับการไปเปลี่ยนแปลงใคร จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ